จากโจกำหนดให้สามเหลี่ยม ABC มีจุด A ลบ37จุด B ศูนสองและจุด C 34เป็นจุดยอดถ้าสะท้อนสามเหลี่ยม ABC โดยมีแกน y เป็นขึ้นสะท้อนจากนั้นเลื่อนขนาดภาพที่ได้จากการสะท้อนไปทางขวาห้านจะได้เป็นสามเหลี่ยม A พา B พา C พา พิกัดของ A ผ่าคือข้อนัอ้นีนี้เราลองมาพิจารณาโจทย์โจทย์กำหนดให้รูปสามเหลี่ยม ABC B จุด A ลบสามเจ็ดจุด b ศูนย์สองและจุด C สามสี่เป็นจุดยอดโจทย์บอกว่าให้สะท้อนโดยใช้แกน y ดังนั้นเมื่อเราจะท้อนรูปสามเหลี่ยม ABC โดยใช้แกน y จะได้แบบนี้และจุดที่จะท้อนไปจะเป็น A พาร์ Pal, B พาร์ Pal, C พาร์ Pal. และโจทย์ให้เลื่อนสนานไปทางขวาอีก5่วย จากตอนที่สะท้อนมาตอนแรกตอน A จุดนี้เราจะได้มาเป็นจุดสามเจ็ดและโจทย์ให้เลื่อนสนานไปทางขวาเหมือนกับนำห้ามาบวกที่ 5. แก่ X ดังนั้นจึงได้จุดเป็น A ภพายแปดเจ็ดดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อหนึ่ง